สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทำพุดดิ้งนมสดกันนะคะ ขนมที่ทำง่ายและอร่อยด้วยจ้า เราจะใช้นมจืด สาม ถ้วยตวงนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย สอง ช้อนโต๊ะค่ะ แป้งข้าวโพด สาม ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยไข่แดง สอง ฟองจ้า ซึ่งเราจะใช้เฉพาะไข่แดงนะคะ ส่วนไข่ขาวเราเก็บไว้ทำอย่างอื่นได้ค่ะ ให้เราผสมไข่แดงเข้ากับตัวนมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตามด้วยนมข้นหวาน สอง ช้อนโต๊ะ และกลิ่นวานิลา หนึ่ง ช้อนชาเพื่อดับกลิ่นคาวของไข่นะคะ หลังจากที่คนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้ว ก็นำมากรองอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะได้เนื้อพุดดิ้งที่เนียนละเอียดยิ่งขึ้นค่ะ เราจะทำขึ้นตั้งไฟโดยใช้ไฟกลางถึงอ่อนนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ จนตัวพุดดิ้งเขามีความข้นเหนียวประมาณนี้ค่ะ ให้เราแบ่งตัวพุดดิ้งบางส่วนนะคะ มาผสมกับผงโกโก้ หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้เข้ากันเพื่อที่เราจะนำมาราดตรงข้างหน้าพุดดิ้งอีกทีหนึ่งนะคะ ให้เราเทตัวพุดดิ้งสีขาวลงไปก่อนนะคะ โดยที่เทตอนอุ่นๆเลยค่ะ หลังจากนั้นก็เทตัวที่เป็นผสมผงโกโก้ตามลงไป แล้วให้ตกแต่งหน้าได้ตามใจชอบเลยค่ะ ก่อนที่จะเสิร์ฟนะคะ ให้นำไปแช่ตู้เย็นให้เขาเซ็ตตัวประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ก่อนนำออกมารับประทานนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ถ้าใครอยากได้พุดดิ้งรสชาติอื่นๆ อย่างเช่นรสสตรอเบอรี่ ช็อกโกแลต กาแฟ หรือว่าเป็นนมเปรี้ยวก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องตัดตัวน้ำตาลทรายและนมข้นหวานออกค่ะ เพราะว่าตัวนมเขาจะหวานอยู่แล้วนะคะ ขอให้สนุกกับการทำขนมในวันหยุดนะคะ รับรองว่าพุดดิ้งสูตรนี้ต้องถูกใจน้องๆหนูๆแน่ๆนอนเลยค่ะ ทำง่ายแล้วก็วัตถุดิบไม่เยอะด้วย สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่คอยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ ไว้คลิปหน้าจะมีขนมอะไรอร่อยๆมาฝากอีก คอยติดตามกันดูนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย